ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะทางสำนักโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนราธิวาสได้ขอรับบริจาคนะเป็นวัสดุก่อสร้างนะเป็นการเร่งด่วนเพื่อจะนำไปซ่อมแซมบ้านเรือนนะครับรวมถึงซ่อมแซมความเสียหายต่างๆที่เกิดจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่มูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ จากเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนะฮะบ้านเรือนได้รับความเสียหาย 649 หลังนะครับเสียหายทั้งหลังนะฮะ 95 หลังเนี่ยเสียหายบางส่วน 554 หลังทำการซ่อมแซมไปแล้ว 311 หลัง เหลืออีก 243 หลังเนี่ยที่ผ่านมาเราก็จะเห็นนะฮะความช่วยเหลือหลั่งไหลไปที่มูโนะนะฮะทั้งภาคเอกชนทั้งผู้ประกอบการที่ต้องการบริจาควัสดุก่อสร้าง แต่บางอย่างที่บริจาคเข้าไปเนี่ยประเภทหรือว่าขนาดไม่ตรงกับโครงสร้างบ้านเดิมทำให้ไม่สามารถนำไปใช้งานได้จึงได้ทำการสำรวจวัสดุก่อสร้างที่จำเป็นเพื่อให้สามารถนำไปใช้ซ่อมแซมได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งแผ่นฝ้าเพดานเรียบแผ่นยิปซัมนะฮะเหล็กและสกรูนะหากใครนะครับสนใจที่อยากจะสมทบนะครับความช่วยเหลือต่างๆทั้งภาคเอกชนผู้ประกอบการสามารถร่วมบริจาคโดยตรงไปที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนราธิวาสได้เลยโทรศัพท์ไปสอบถามสเปคของที่อยากจะบริจาคกันก่อนก็ได้จะได้ตรงจุดตรงของความต้องการนะฮะ
ครับ
0807111755 นะฮะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ
คือคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยทางดาบตำรวจรูสลามอาแวร์นะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะพร้อมกับผู้บริหารและฝ่ายกฎหมายได้นำเอกสารหลักฐานไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจ เพื่อชี้แจงเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะที่ไปเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดก็คือการอนุญาตก่อสร้างอาคาร คือในเอกสารเนี่ยระบุการขออนุญาตก่อสร้างอาคาร ดัดแปลงอาคารหรือรื้อถอนอาคารที่ใช้ประกอบกิจการ โดยใบอนุญาตออกให้เมื่อวันที่ 16 มีนาคมปี 66 ถึง 17ขออภัยถึง 15 มีนาคม 2567 นะครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อมีการขอมาอย่างถูกต้องนะมีวิศวกรและสถาปนิกควบคุมงานตามข้อกำหนด ทางอบต.ก็เลยอนุญาตไป และเนื่องจากว่ายังอยู่ระหว่างการก่อสร้างที่ยังไม่แล้วเสร็จ เจ้าของอาคารจึงยังไม่ได้มาขออนุญาตใช้อาคารอย่างเป็นทางการครับ
พอไม่ได้มีการขออนุญาตเนี่ยก็เลยทำให้เจ้าที่ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่าตัวอาคารเนี่ยก่อสร้างหรือว่าดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามระเบียบหรือเปล่าแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยมาร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ประกอบการรายนี้กับทางอบต.กรณีที่มีข่าวว่ามีการออกหมายจับนายกอบต.มูโนะกับเจ้าหน้าที่อีก3คนฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบตำรวจในท้องที่บอกว่ายังไม่ได้มีการออกหมายจับแต่อย่างใดนะครับ